หมด
ใช
แต่พี่จะบอกหนูนะ
่
เงิน200,000เนี่ย สำหรับหนูชีวิตหนูแล้วก็คนรอบข้างหนูอะหนูมีค่ามากกว่ามันอะมากมายมหาศาลมันแลกไม่คุ้มลูกนะค่อยๆคิดตรรกะคนที่ผิดหวัง ขอให้คิดว่ามีความหวัง ทุกอย่างในโลกมีทั้งบวกและลบนะ
แล้วของป้าดำเนินการแจ้งความเรียบร้อย
เออเดินต่อไปลูกนะสู้หนูเป็นผู้หญิงพี่ก็จะบอกหนูว่าเข้มแข็งเข้มแข็งลูกอายุน้อยกว่าลูกสาวพี่อีกลูกสาวพี่ 30แล้ว
โอเค ของหนูไม่มีอะไรคืบหน้าค่ะ เหมือนกันค่ะไม่มีอะไรใช่แรกๆเลย
นะสู้ต่อไปลูก
ขอบคุณนะคะ คุณทนายขอบคุณค่ะ
เออโอเคจ้าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ช่วงแรก ๆ ได้กำไรจริงค่ะ จนถึงเดือนมีนาคม
เออ
พอเดือนมีนาคมเนี่ย เขามีการจ่ายกำไรทุกวันนะคะ เพราะว่ามีผู้เสียหายเนี่ย3,000 ถึง 4,000 คนใช่ไหมคะ
ค่ะ
มีการจ่ายกำไรทุกวัน แต่ว่าของแต่ละคนเนี่ยจะได้เป็นเดือนค่ะ
อืม
จนถึงเดือนมีนาคม เขาโพสต์IG story เลยค่ะว่าหยุดอย่าเพิ่งโอนเงินเข้ามา เพราะโบรกเกอร์ถอนเงินไม่ได้ ณ ตอนนั้นเรารู้แล้วว่าโดนแน่ๆใช่ค่ะ
เขาพูดเอง
โพสต์ลง IG story ตัวเองค่ะ
อืม อืมว่าไม่ให้ลงทุนแล้ว
ว่าอย่าเพิ่งโอนเงินมานะ แสดงความบริสุทธิ์ใจอะค่ะ
อืมเราลงทุนไปเท่าไรนะคะ
1,500,000 บาทค่ะ
ค่ะได้รับกำไรยังไงบ้างคะ
ได้รับกำไร 30-35%ค่ะ ทุกเดือน
อืมเราได้จริงไหม
ได้จริงค่ะ ได้จริงจนถึงเดือนมีนาคมเลยค่ะ
อะไรทำให้มันเกิดการแตกหักที่จับโป๊ะได้ว่าเขาเริ่มหลอกเราอะ
จับโป๊ะไม่ได้เลยค่ะ จนเขาโพสต์ IG story ตัวเอง
โพสต์
ว่าหยุดอย่าเพิ่งโอนเงินมา เพราะโบรกเกอร์ถอนเงินไม่ได้ค่ะ
อืมตอนนั้นเชื่อไหมว่ามันเป็นโบรกเกอร์จริง
ไม่เชื่อค่ะเพราะว่าส่วนตัว เทรดเองเป็นค่ะ แล้วก็เรียนกับเขาด้วย
ๆเออ
โบรกเกอร์นี้หนูก็เล่นเองทุกวันจนถึงตอนนี้ค่ะ
อืม
ถอนเงินได้ปกติเลยค่ะ
อืม แล้วเราทำยังไงคะตอนนั้น
ตอนนั้นก็คือพอรู้เรื่องปุ๊บแจ้งความทันทีค่ะ ไม่รออะไร เพราะแต่คนในกลุ่มอะค่ะเขาไม่อยากแจ้งความเพราะว่านัตตี้ค่ะเขาบอกว่าถ้าแจ้งความอ่ะเขาจะติดคุกและทำให้คนอื่นมีเสียหายไม่ได้
ผู้เสียหายคนอื่นๆเชื่อไหมกับประโยคนั้น
ผู้เสียหายบางคนเชื่อค่ะจนถึงทุกวันนี้ยังมีคนเชื่ออยู่ค่ะ
ค่ะ
เชื่อที่ไม่แจ้งความ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
คือเขาบอกว่าถ้าแจ้งความจะไม่ได้เงินคืน
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ ความที่เขามีวาทศิลป์ในการพูดค่ะหนึ่งหน้าตาเขาดีเขาดู
อืม
ดูภูมิฐานดูดีอะนะคะแล้วก็ทุกคนรู้จักเขาในนามที่เขาเป็นยูทูบเบอร์พวกเราทุกคนไม่มีใครคิดค่ะ ว่าเขาจะทิ้งอนาคตตัวเอง
อืม
ไม่โกงไปอย่างเงี้ยค่ะแล้วหนีไปแบบนี้ไม่มีใครคิดเลย
ค่ะแล้วเห็นบอกว่าตอนนี้คือเคยมีแจ้งความแล้วเจอเขาที่โรงพักด้วย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ เจอตัวเป็นๆเลยค่ะ
อืม
คือทางตำรวจอะค่ะ ที่สนใกล้บ้านนะคะ ได้ออกหมายเรียกเขาครั้งที่หนึ่งไม่มา แต่ครั้งที่สองเขาติดต่อมาค่ะ ได้มามีการพูดคุยค่ะ เขาจะให้ลงนามว่าเขามาไกล่เกลี่ยนะ เพื่อที่จะไม่ได้ออกหมายจับค่ะ เขาคงเตรียมการมาแล้ว แต่หนูบอกว่าไม่ค่ะ
อืม
หนูจะดำเนินการต่อเลยเป็นคดีอาญา
อะไรทำให้เชื่อนัตตี้ขนาดนั้นน่ะ
มันตั้งแต่แรกเลยอะค่ะคือเราติดตามมาถ้าเป็นคนอื่นที่เขาไม่ได้ติดตามดาราคนอื่นเนี่ยเราก็จะไม่เชื่อเลย รวมถึงแบบตอนที่เราติดตามเนี่ยช่วงนั้นเนี่ยเราตัดสินใจเพราะว่ามันเป็นช่วงโควิดเนาะทุกคนก็ไม่มีรายได้ แล้วก็ขาดรายได้อะไรเงี้ยแล้วก็มาบอกว่านัดมาเพื่อช่วยนะช่วงโควิดนี้เราจะรวยนะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยรวมถึงมีดารายูทูบเบอร์อินฟลูเอนเซอร์เป็นคนแบบ แท็กหาเขาเลยอะค่ะหรือว่าเรียนเทรดที่นี่นะได้เงินจากที่นี่ฝากที่นี่อะไรเงี้ยก็มีหลายคนเหมือนกัน
คดีตอนนี้ไปถึงไหนยังไงบ้างแล้วคะ
ก็ตอนนี้น่าจะเป็นสอทอตามอยู่นะเห็นว่ามีหมายจับแล้วนะ3ข้อหาหลักๆก็ฉ้อโกงประชาชนนะครับแล้วก็พรบคอม14วงเล็บ1แล้วก็พรกกู้ยืมเงินเป็นการฉ้อโกงด้วยประชาชนด้วยนะ
ค่ะ
ก็น่าจะต้องตามตัวมาให้ได้
กรณีการออกหมายจับแล้วยังไม่เจอแล้วเราเชื่อมั่นไหมคะว่าจะยังอยู่ในประเทศอะ
คือตามรายงานข่าวจากตม.นะยังไม่มีชื่อออกไปนอกประเทศนะครับตอนนี้เราไม่รู้ว่าเขาจะไปช่องทางไหนก็ยังตอบไม่ได้ช่องธรรมชาติหรืออย่างไรจริงๆถ้านัตตี้ดูอยู่นะก็ฝากให้กลับเข้ามาสู่กระบวนการดีกว่า นะครับคือจะถูกผิดอะไรมาพิสูจน์กัน แล้วก็ฝากถึงประชาชนนะอันนี้วันนี้เราได้ฟังข้อมูลจากทางผู้เสียหาย